สวัสดีครับพบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้นี่ผมได้ชินราชมาองค์หนึ่งนะครับ เลี่ยมสวยดีนะเขาเลี่ยมเลนเขาเลี่ยมเลนข้างหน้านะครับเลนข้างหน้านะครับก็ สวยดูสวยอยู่มันเป็นเหมือนคล้ายๆกับเท่ดีอะคลาสสิกดี นะครับคลาสสิกดี พระพุทธชินราชเนี่ย นะครับถ้าอย่างนี้เนี่ยก็คงต้องตีลงทางชินราชอินโดจีนนะครับสองสี่แปด สองสี่แปดห้านะครับสองสี่แปดห้าที่สองไม่ชัดนี่เพราะว่าเขาเลี่ยมเขาเลี่ยมเลนมานะครับเลี่ยม เลี่ยมปัดปัดหนาๆหน่อยนะครับแล้วก็เจียลงไป นะครับบางทีก็เลยทำให้กล้องผมส่องไม่ชัด นะครับส่วนเนื้อพระนี่ สวยดีนะครับมีธรรมชาติความเก่า นะครับ ชินราชเนี่ยเป็นพระที่ มีหลายพิมพ์นะครับเป็นพระที่มีหลายพิมพ์มีทั้งต่อโค้ดไม่ต่อโค้ด นะครับสำหรับองค์นี้นี่ไม่ต่อโค้ด นะครับองค์นี้ไม่ต่อโค้ด นะครับสวยดีออกนะครับส่วนใหญ่พระที่ต่อโค้ดก็ บางทีก็ต้องดูโค้ดเป็นองค์ประกอบด้วย นะครับก็ต้องดูโค้ดเป็นองค์ประกอบด้วยนะครับพระชินราชนี่เป็นอะไรที่น่าใช้ นะครับเป็นอะไรที่น่าใช้ผมถือว่าเป็นพระที่ เอ่อพระพุทธชินราชก็เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองอยู่แล้วนะครับนะครับ ฉะนั้นก็ จริงๆแล้วในการสร้างชินราชอินโดจีนเนี่ยจริงๆตั้งใจจะไปสร้างที่นู่นแหละครับที่พิษณุโลกนั่นแหละแต่ด้วยติดเหตุผลหลายๆอย่างนะครับช่วงภาวะสงครามช่วงอะไรด้วยก็เลย ปลุกเสกที่วัดสุทัศน์เลย นะครับเนาะนะครับก็เลยทำให้ ออกที่วัดสุทัศน์นะครับเป็นอะไรที่ น่าใช้แล้วก็ราคาก็ถือว่า เล่นพอมีราคานะครับถือว่าแพงเลยแหละนะครับถือว่าแพงเลยแหละ แต่ก็บางรุ่นไม่ใช่บางรุ่นบางพิมพ์ก็ ราคาก็ยังพอสามารถจับต้องได้นะครับ นะครับบางพิมพ์ก็ราคาก็ยังสามารถจับต้องได้แล้วก็ภาพพวกนี้ก็บางทีก็ ดูกระแสธรรมชาติความเก่านะครับดูหลายๆอย่างนะครับอาจจะได้ของหลุดของหลงมาบ้างนะครับอะไรประมาณนั้นแหละ นะครับชินไลอินโดจีน นะครับลองหาใช้ดูนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบพวกผ้าเนื้อโลหะนะครับพวกหล่อโบราณอะไรประมาณนี้นะครับมีทั้งพิมพ์แต่งพิมพ์ไม่แต่งนะมีทั้งพิมพ์แต่งพิมพ์ไม่แต่ง นะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกับผมใหม่ นะครับ ขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ